3. ภารวรรค หมวดว่าด้วยภาระ 1. ภารสูตร ว่าด้วยภาระ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงภาระ ผู้แบกภาระ การถือภาระ และการวางภาระแก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ละถึง ภาระเป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่า ภาระนั้นได้แก่ อุปาทานขันธ์ กองอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นห้าประการ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้าง คือ 1. รูปูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือรูป 2. เวทนูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือเวทนา 3. สัญญูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือสัญญา 4. สังขารูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือสังขาร 5. วิญญาณูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ นี้เรียกว่าภาระ ผู้แบกภาระเป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่า ผู้แบกภาระนั้นได้แก่ บุคคลผู้มีชื่ออย่างนี้ มีโคดอย่างนี้ นี้เรียกว่า ผู้แบกภาระ การถือภาระเป็นอย่างไร คือตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ 1. กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม 2. ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ 3. วิภวตัณหา ความทะยานอยากในวิภพ นี้เรียกว่าการถือภาระ การวางภาระเป็นอย่างไร คือความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะ ความสละ ความสละคืน ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา นี้เรียกว่าการวางภาระ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ขันธ์ห้าคือภาระ บุคคลคือผู้แบกภาระ การถือภาระเป็นทุกข์ในโลก การวางภาระเป็นสุขในโลก บุคคลวางภาระหนักได้แล้ว ไม่ถือภาระอื่นไว้ ถอนตัณหาพร้อมทั้งราก สิ้นความอยาก ดับสนิทแล้ว ภารสูตรที่ 1 จบ 2. ปริญญาสูตร ว่าด้วยการกำหนดรู้ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่ควรกำหนดรู้และการกำหนดรู้ เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ควรกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือรูปเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ เวทนาเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ สัญญาเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ สังขารเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ วิญญาณเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ เหล่านี้เรียกว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ การกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ นี้เรียกว่าการกำหนดรู้ ปริญญาสูตรที่ 2 จบ 3. อภิชานสูตร ว่าด้วยผู้รู้ยิ่ง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง ไม่กำหนดรู้ ไม่คลายกำหนัด ไม่ละรูป เป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง ไม่กำหนดรู้ ไม่คลายกำหนัด ไม่ละเวทนา เป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง สัญญา ละถึง บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง ไม่กำหนดรู้ ไม่คลายกำหนัด ไม่ละสังขาร เป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ บุคคลเมื่อยังไม่รู้ยิ่ง ไม่กำหนดรู้ ไม่คลายกำหนัด ไม่ละวิญญาณ เป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลเมื่อรู้ยิ่ง กำหนดรู้ คลายกำหนัด ละรูปได้ เป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ บุคคลเมื่อรู้ยิ่ง เวทนา สัญญา สังขาร บุคคลเมื่อรู้ยิ่ง กำหนดรู้ คลายกำหนัด ละวิญญาณได้ เป็นผู้ควรเพื่อความสิ้นทุกข์ อภิชานสูตรที่ 3 จบ 4. ฉันทราคสูตร ว่าด้วยการละฉันทราคะ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละฉันทราคะในรูป ด้วยการละอย่างนี้ เธอทั้งหลายจักละรูปนั้นได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มี เกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เธอทั้งหลายจงละฉันทราคะในเวทนา ด้วยการละอย่างนี้เธอทั้งหลายจักละเวทนานั้นได้เด็ดขาด ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เธอทั้งหลายจงละฉันทราคะในสัญญา ด้วยการละอย่างนี้เธอทั้งหลายจักละสัญญานั้นได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เธอทั้งหลายจงละฉันทราคะในสังขาร ด้วยการละอย่างนี้เธอทั้งหลายจักละสังขารนั้นได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เธอทั้งหลายจงละฉันทราคะในวิญญาณ ด้วยการละอย่างนี้เธอทั้งหลายจักละวิญญาณนั้นได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ฉันทราคสูตรที่ 4จบ 5. อัสสาทสูตร ว่าด้วยคุณของขันธ์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนเราเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดดังนี้ว่า อะไรหนอเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากรูป อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากเวทนา อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากสัญญา อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากสังขาร อะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษอะไรเป็นเครื่องสลัดออกจากวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายเรานั้นได้มีความคิดต่อไปดังนี้ว่า สภาพที่สุขโสมนัสอาศัยรูปเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของรูป สภาพที่รูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดานี้เป็นโทษของรูป ธรรมเป็นที่กำจัดฉันทราคะ ธรรมเป็นที่ละฉันทราคะในรูป นี้เป็นเครื่องสลัดออกจากรูป สภาพที่สุขโสมนัสอาศัยเวทนาเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของเวทนา สภาพที่เวทนาไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดานี้เป็นโทษของเวทนา ธรรมเป็นที่กำจัดฉันทราคะ ธรรมเป็นที่ละฉันทราคะในเวทนา นี้เป็นเครื่องสลัดออกจากเวทนา สภาพที่สุขโสมนัสอาศัยสัญญาเกิดขึ้น ละถึง สภาพที่สุขโสมนัสอาศัยสังขารเกิดขึ้นนี้เป็นคุณของสังขาร สภาพที่สังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของสังขาร ธรรมเป็นที่กำจัดฉันทราคะ ธรรมเป็นที่ละฉันทราคะในสังขาร นี้เป็นเครื่องสลัดออกจากสังขาร สภาพที่สุขโสมนัสอาศัยวิญญาณเกิดขึ้น นี้เป็นคุณของวิญญาณ สภาพที่วิญญาณไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษของวิญญาณ ธรรมเป็นที่กำจัดฉันทราคะ ธรรมเป็นที่ละฉันทราคะในวิญญาณ นี้เป็นเครื่องสลัดออกจากวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายตราบใดเรายังไม่รู้คุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษและเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ ตราบนั้นเราก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ แต่เมื่อใดเรารู้ชัดคุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ เมื่อนั้นเราจึงจะยืนยันว่าเป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบซึ่งสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ อันหนึ่งญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก อัสสาทสูตรที่5จบ 6. ทุติยอัสสาทสูตร ว่าด้วยคุณของขันธ์สูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของรูป ได้พบคุณของรูปแล้ว คุณของรูปมีประมาณเท่าใด เราเห็นคุณประมาณเท่านั้นดีแล้วด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาโทษของรูป ได้พบโทษของรูปแล้ว โทษของรูปมีประมาณเท่าใด เราเห็นโทษประมาณเท่านั้นดีแล้วด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาเครื่องสลัดออกจากรูป ได้พบเครื่องสลัดออกจากรูปแล้ว เครื่องสลัดออกจากรูปมีประมาณเท่าใด เราเห็นเครื่องสลัดออกจากรูปประมาณเท่านั้นดีแล้วด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของเวทนา ละถึง เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของสัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของสังขาร เราได้เที่ยวแสวงหาคุณของวิญญาณ ได้พบคุณของวิญญาณแล้ว คุณของวิญญาณมีประมาณเท่าใด เราเห็นคุณประมาณเท่านั้นดีแล้วด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาโทษของวิญญาณ เราพบโทษของวิญญาณแล้ว โทษของวิญญาณมีประมาณเท่าใด เราเห็นโทษประมาณเท่านั้นดีแล้วด้วยปัญญา เราได้เที่ยวแสวงหาเครื่องสลัดออกจากวิญญาณ ได้พบเครื่องสลัดออกจากวิญญาณแล้ว เครื่องสลัดออกจากวิญญาณมีประมาณเท่าใด เราเห็นเครื่องสลัดออกจากวิญญาณประมาณเท่านั้นดีแล้วด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดเรายังไม่รู้ชัดคุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง ละถึง อันหนึ่ง ญาณทัศนะเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่า วิมุตติของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก ทุติยอสาทสูตรที่6จบ 7. ตติยอสาทสูตร ว่าด้วยคุณของขันธ์สูตรที่3เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าคุณของรูปจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในรูป แต่เพราะคุณของรูปมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในรูป ถ้าโทษของรูปจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในรูป แต่เพราะโทษของรูปมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในรูป ถ้าเครื่องสลัดออกจากรูปจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงสลัดออกจากรูป แต่เพราะเครื่องสลัดออกจากรูปมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงสลัดออกจากรูป ถ้าคุณของเวทนาจักไม่มีแล้ว ละถึง ถ้าคุณของสัญญาจักไม่มีแล้ว ถ้าคุณของสังขารจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในสังขาร แต่เพราะคุณของสังขารมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในสังขาร ถ้าโทษของสังขารจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในสังขาร แต่เพราะโทษของสังขารมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในสังขาร ถ้าเครื่องสลัดออกจากสังขารจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงสลัดออกจากสังขาร แต่เพราะเครื่องสลัดออกจากสังขารมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงสลัดออกจากสังขาร ถ้าคุณของวิญญาณจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงติดใจในวิญญาณ แต่เพราะคุณของวิญญาณมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงติดใจในวิญญาณ ถ้าโทษของวิญญาณจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ แต่เพราะโทษของวิญญาณมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเบื่อหน่ายในวิญญาณ ถ้าเครื่องสลัดออกจากวิญญาณจักไม่มีแล้ว สัตว์ทั้งหลายก็ไม่พึงสลัดออกจากวิญญาณ แต่เพราะเครื่องสลัดออกจากวิญญาณมีอยู่ ฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงสลัดออกจากวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดสัตว์ทั้งหลายยังไม่รู้ชัดคุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ และเครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง ตราบนั้นสัตว์ทั้งหลายจะออกไป หลุดไป พ้นไป มีใจปราศจากแดนอยู่ไม่ได้เลยในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ แต่เมื่อใดสัตว์ทั้งหลายรู้ชัดคุณโดยความเป็นคุณ โทษโดยความเป็นโทษ เครื่องสลัดออกโดยความเป็นเครื่องสลัดออกจากอุปทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงออกไป หลุดไป พ้นไป มีใจปราศจากแดนอยู่ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ ตติยอสาทสูตรที่ 7 จบ 8. อภินันทนสูตร ว่าด้วยความเพลิดเพลินขันธ์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่เพลิดเพลินรูป ชื่อว่าเพลิดเพลินทุกข์ ผู้ที่เพลิดเพลินทุกข์ เรากล่าวว่าพ้นจากทุกข์ไม่ได้ ผู้ที่เพลิดเพลินเวทนา ผู้ที่เพลิดเพลินสัญญา ผู้ที่เพลิดเพลินสังขาร ผู้ที่เพลิดเพลินวิญญาณ ชื่อว่าเพลิดเพลินทุกข์ ผู้ที่เพลิดเพลินทุกข์ เรากล่าวว่าพ้นจากทุกข์ไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนผู้ที่ไม่เพลิดเพลินรูป ชื่อว่าไม่เพลิดเพลินทุกข์ ผู้ที่ไม่เพลิดเพลินทุกข์ เรากล่าวว่าพ้นจากทุกข์ได้ ผู้ที่ไม่เพลิดเพลินเวทนา ผู้ที่ไม่เพลิดเพลินสัญญา ผู้ที่ไม่เพลิดเพลินสังขาร ผู้ที่ไม่เพลิดเพลินวิญญาณ ชื่อว่าไม่เพลิดเพลินทุกข์ ผู้ที่ไม่เพลิดเพลินทุกข์ เรากล่าวว่าพ้นจากทุกข์ได้ อภินันทนสูตรที่ 8 จบ 9. อุปาทสูตร ว่าด้วยความเกิดขึ้นแห่งขันธ์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งรูป นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขาร ความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความบังเกิด ความปรากฏแห่งวิญญาณ นี้เป็นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ เป็นความตั้งอยู่แห่งโรค เป็นความปรากฏแห่งชราและมรณะ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนความดับ ความสงบระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูป นี้เป็นความดับแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะ ความดับ ความสงบระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งเวทนา แห่งสัญญา แห่งสังขาร ความดับ ความสงบระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งวิญญาณ นี้เป็นความดับแห่งทุกข์ เป็นความสงบระงับแห่งโรค เป็นความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งชราและมรณะ อุปาทสูตรที่ 9 จบ 10. อคมูลสูตร ว่าด้วย มูลเหตุแห่งทุกข์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงทุกข์และมูลเหตุแห่งทุกข์แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟัง ทุกข์เป็นอย่างไร คือทุกข์คือรูป ทุกข์คือเวทนา ทุกข์คือสัญญา ทุกข์คือสังขาร ทุกข์คือวิญญาณ นี้เรียกว่าทุกข์ มูลเหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างไร คือตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ 1. กามตัณหา 2. ภวตัณหา 3. วิภวตัณหา นี้เรียกว่า มูลเหตุแห่งทุกข์ อคมูลสูตรที่ 10 จบ 11. ปภังคุสูตร ว่าด้วยสิ่งที่แตกสลาย เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงสิ่งที่แตกสลายและสิ่งที่ไม่แตกสลาย เธอทั้งหลายจงฟัง อะไรเล่าเป็นสิ่งที่แตกสลาย และอะไรเป็นสิ่งที่ไม่แตกสลาย คือรูปจัดเป็นสิ่งที่แตกสลาย ส่วนความดับ ความสงบระงับ ความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งรูปนั้น จัดเป็นสิ่งที่ไม่แตกสลาย เวทนาจัดเป็นสิ่งที่แตกสลาย ส่วนความดับความสงบระงับความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งเวทนานั้นจัดเป็นสิ่งที่ไม่แตกสลาย สัญญาจัดเป็นสิ่งที่แตกสลาย ละถึง สังขารจัดเป็นสิ่งที่แตกสลาย ส่วนความดับความสงบระงับความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งสังขารเหล่านั้น จัดเป็นสิ่งที่ไม่แตกสลาย วิญญาณจัดเป็นสิ่งที่แตกสลาย ส่วนความดับความสงบระงับความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งวิญญาณนั้น จัดเป็นสิ่งที่ไม่แตกสลายปภังคุสูตรที่ 11 จบ ภารวรรคที่ 3 จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ภารสูตร 2. ปริญญาสูตร 3. อภิชานสูตร 4. ฉันทราคสูตร 5. อัสสาทสูตร 6. ทุติยอัสสาทสูตร 7. ตติยอัสสาทสูตร 8. อภินันทนสูตร 9. อุปาทสูตร 10. อคมูลสูตร 11. ปภังคุสูตร